เฌอเบ็ทพาเนี่ย สวัสดีค่ะคือพวกเฌอเบ็ทฟันนี่นะคะ วันนี้หนูจะมาซื้อของให้เพื่อนๆวันนี้จะจับฉลากนะคะเพื่อนในเพื่อน
ของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ในเพื่อนๆในหมู่บ้านเรานะคะ
แล้วเฌอเบ็ทมีตังค์ไหมคะ
นี่ค่ะ
ไหนขอดูตังค์เฌอเบ็ทหน่อยค่ะ โอ้ทุกคนดูอุ้ยเยอะมากเลย แต่เราใช้งบเท่าไหร่คะรู้ไหมคะ
ใส่งบหนึ่งร้อยค่ะ
ใช่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะทุกคน ไปหรือยังคะ
จ้า
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
ถึงแล้วล่ะค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ตรง ดี ไอ วาย เดี๋ยวเฌอเบ็ทตามเดี๋ยวทุกคนตามเฌอเบ็ทมานะคะ
ตามเฌอเบ็ท ไปค่ะ เฌอเบ็ทอยากซื้ออะไร
อยากซื้อของอะไรก็ได้แต่ไม่แต่ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมีอะไรบ้างเพราะว่ามันเยอะเกินไป
โอเค เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะ ไปเตรียมตะกร้ามาด้วยค่ะเฌอเบ็ท ตะกร้าสีเหลืองนะคะ ตะกร้าเล็กๆค่ะลูก นี่ เฌอเบ็ทบวกราคาถูกไหม
ต้องอะไร
ได้ บวก บวกเป็นไหมหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทอดเป็นไฟที่ราคา
อ๋อ ดูที่ราคานะ
เจเจเจ เวลานำนำเวลา หยิบขึ้นมาแบบเยอะๆใช่ไหมมันจะไม่รู้ว่านับเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันจะมีหนึ่งร้อย
เดี๋ยวแม่อูช่วย
สามสิบห้าสิบอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเค ไป เดี๋ยวแม่อูช่วยนะ โอเคไหม ไป
ไปด้วยด้วยด้วย
ไปค่ะ เร็วๆค่ะ
เลือกได้กี่อย่างคะ
ก็ให้ครบหนึ่งร้อยไงลูก ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท โอเคไหม
ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท
ได้แล้ว เอาที่ลูกอยากได้ โอเคไหม อะไรที่มันเกินมันแพงลูกก็ เบาได้เบาเนาะ ไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้แล้วเฌอเบ็ท มันแพงเกินไป ไปเร็ว ดูราคาเป็นไหม
ราคาเป็นค่ะตรงนี้
อยากได้หลายอย่างหรือว่าอย่างเดียวล่ะ
หลายอย่าง
หลายอย่างเลยเหรอ
หลายอย่างอุ้ยดูเป็นยังไง
ไปค่ะ
ปลาที่ของ
ไปต่อค่ะ เห็นราคาไหมเฌอเบ็ทเห็นราคาไหม
นี่หกสิบหกสิบสามบาท
มันคืออะไร มันคืออะไรลูก
มันถ้ามีอะไรขึ้นมาจะกด
อ๋อ
แต่ไม่เอาดีกว่าแล้ว
อันนี้ลูกอยากได้เองหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้มันแพงเกินไปไม่เอาดีกว่า
หกสิบบาทก็ยังเหลืออีกประมาณสี่สิบนะ
จุ๊บปิ้วจุ๊บปิ้ว
ไป เร็วๆ อันนี้น่าจะค่อนข้างแพงนะลูก ไป
ไหนอันไหน
ตรงเนี้ย อุ้ย อันนี้ก็น่าสนนะ
ไหนล่ะ
หกสิบสามบาท
ไหนอันไหน
เนี่ยแบบเนี้ย
อยากได้ ไม่เอามาจากว่าหนูอยากได้
หืมหนูอยากได้เอง เอาไหมเอาไหมแบบเนี้ย
หนูอยากได้ อยากได้
เอาแล้วเร็วลูกหยิบเลยค่ะ
มามาซื้อให้หนูเหรอ
ไม่ของแม่อูเอง แม่อูซื้อไปเอง
มาซื้อเอง
เฌอเบ็ทจะได้ไหมเนาะวันนี้ หนูทำเวลาหน่อยได้ไหมคะลูก
มาซื้อเองนะหนูไม่ซื้อ
ได้เดี๋ยวไม่ต้องซื้อให้ก็ได้
ขอเลือกหนูขอเอาสีนี้
ไม่ได้ซื้อให้ตัวเองนะลูก
ใช่ไหมหนู
รู้ใช่ไหม
รู้
เออ รู้ใช่ไหมไป
สิบสามบาทเหลืออีกกี่บาท
มันเท่าไหร่นะลูก
สี่สิบสามมา
สี่สิบสามบาท เหลืออีกประมาณห้าสิบเจ็ดบาท ไป เราไปหาอีกห้าสิบเจ็ดบาท เอาที่ลูกชอบก็ได้ ไม่จำเป็นคนอื่นจะชอบ เอาที่เราชอบ เสียงเฌอเบ็ท
มาหนูเอาอันนี้คืนนะอ่ะอันนี้มา
ทำไม ของมามาค่ะ
อันนี้มาซื้อเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้หนูเอาคืนดีกว่าเพราะว่าป๊าป๊าบอกว่า เอ๊ะป๊าป๊าบอกว่าเออไม่เห็นสวยตรงไหนเลยไม่มีใครใช้หรอก
เหรอ ไม่เห็นเกี่ยวเลย เอาที่เราชอบไงลูก ว่าไงคะ
หนูไปหาที่เดิมที่ป๊าป๊าให้หนูดีกว่า
ได้เลยค่ะ ตอนนี้ออมเล็ตนะคะ เขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือเฌอเบ็ทคนเดียวนะคะ
หนูมาก่อนหนู
แต่หนูยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นานมากเลย
หนูไม่ต้องคิดเยอะสิลูก อืม กลับมาที่เดิมอีกแล้วเหมือนเดิม อ่า เอาอันนี้เหรอ อ่า ที่เหลือแม่อุจ่ายให้ก็ได้ไป
ไม่มีใครเล่นหรอก
มีอยู่แล้วลูก
ไม่ก็ผู้ชายเขาไม่เล่น
เล่นอยู่แล้วลูก ไป หนูชอบไหมอ่ะ
ได้แล้ว ได้แล้วขออีกได้ไหมขออีกได้ไหม
เอาตัวเองชอบอะไรอ่ะ ตัวเองชอบอะไร ดูดิ
หนูขออีกได้ไหมเฮ้ย
ซื้อให้ตัวเอง
ให้หนูเลือกของตัวเองใช่ไหม
ใช่ มันไม่มีอะไรอันนี้มันเป็น
แต่แต่นี่ อันนี้เล็กมาก
พวก เอาไปทำอะไรลูกไป
มาเดี๋ยวนึงขออันนี้หนูขออันนี้
เอาอันไหน
ขอตะกร้า
อ้าว ไม่ซื้อให้ตัวเองล่ะ
ไม่รู้ว่า
อืม
ซื้อให้ตัวเองก็ไม่ได้
เอาลูกจะเอาไหนอ่ะ
มาเอาขอเลือกก่อน มันมีสีเหลืองมีสีทองไหม
มีไหม
ดูก่อนว่ามี
อันนี้ซื้อให้ตัวเองนะทุกคน
ใช่
งงเหมือนกันแม่โอ้อะ
ก็แม่อูบอกว่าซื้อตัวเอง
มาได้หมดอะ แล้วแต่เลย
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยอันนี้อะไร ฝากออมเล็ตด้วยนะคะ ไป เรียบร้อยแล้ว
แป๊บนึง
ห้ามบอกพี่ออมเล็ตนะ เข้าใจไหม
ขอปิดแล้วนะคะ
ไหน เอาไหนคะ ไหนไปจับฉลากกับเพื่อนคะ เอาไหนคะ อันนี้ โอ้
อันนี้เอาไปทำทำอะไรก็ได้ค่ะมีเฟอร์นิเจอร์อยู่ข้างในด้วย
โอเค ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าเนาะ ไป
ค่ะ